นึกถึงสมาร์ทโฟนเกมมิ่งนะครับ ตัวท็อปสุดที่มาพร้อมกับฟังก์ชันและก็ฟีเจอร์ในการปรับแต่งเรื่องของการเล่นเกมและการตั้งค่าได้หลากหลายมากๆ ต้องนึกถึง ROG Phone นะครับจากทาง ASUS และตอนนี้ก็ถึงคิวของ ROG Phone 8 Pro ที่รอบนี้ก็จัดเต็มเหมือนเช่นเคยนะครับ กับชิปตัวแรงอย่าง Snapdragon 8 Gen 3 อัดแรมให้สูงสุดถึง 24 GB นะครับผม และก็ยังมีความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่แฟนๆของ ROG หลายๆคน Request และก็อยากได้กันมานาน สบายดีทุกคนนะครับ ผมพัดดรอยแซนนะครับ แล้วก็นี่คือสมาร์ทโฟนเกมมิ่งที่หลายๆคนรอคอยกันนะครับ นั่นคือ ROG Phone 8 Pro ถ้าจะพูดถึงในฝั่งเรื่องของสเปคความเร็วแรงนะครับ ก็รู้กันอยู่แล้วว่า ROG Phone นั้นจะมักจะมาพร้อมกับสเปคที่จัดเต็มนะครับ เป็นตัวท็อปในทุกๆด้าน ทั้งตัวชิปเซ็ตแรมรอมการปรับจูนตัวเครื่องให้สามารถเล่นเกมได้เร็วแรงมากขึ้น รวมถึง Armoury Crate นะครับที่เป็นเหมือนกับเกม Library ที่เราสามารถจะปรับแต่งทั้งเรื่องของความเร็วแรง CPU การใส่พวกมาโคร การใส่พวก shortcut ฟังก์ชันฟีเจอร์ต่างๆเข้าไป เพื่อให้การเล่นเกมนั้นสะดวก แล้วก็ปรับจูนได้มากขึ้น แต่ก่อนจะถึงเรื่องของการเล่นเกมแล้วก็ประสิทธิภาพนะครับ เรามาดูกันก่อนว่ารอบนี้ทาง ASUS ตัดสินใจอะไรทำให้ ROG Phone 8 Pro มีความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในหน้า Armoury Crate นะครับรวมถึงหน้าจอหลักอาจจะมองไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเปิดมาที่จอที่เป็นพวกสีขาวหรือสีอื่นครับ อันนี้จะเห็นเลยว่ามีความเปลี่ยนแปลงในส่วนของสัดส่วนหน้าจอครับ จากเดิม ROG Phone ทุกรุ่นนะครับ มีขอบบนขอบบล่างเป็นแถบดำเลยบางคนจะมองว่าดูไม่ค่อยพรีเมียมเท่าไหร่ครับ แต่ว่าคราวนี้ ROG Phone 8 และ 8 Pro ครับมาพร้อมกับหน้าจอที่ขยายจนเต็มพื้นที่ ไม่มีส่วนของขอบจอบนล่างให้รู้สึกดูแล้วมันขัดสายตาแล้วแต่ก็จะมีส่วนของตัวกล้องหน้านะครับผมที่ต้องมีการเปลี่ยนมาใช้แบบเจาะรูแทน นอกจากนั้นครับส่วนของดีไซน์ที่รอบนี้นะครับ มันคือมือถือเกมมิ่งที่ไม่ตะโกนออกมาว่าเฮ้ยฉันคือเกมมิ่งสมาร์ทโฟนไม่ได้มีการใช้เรื่องของสีสันหรือว่าลวดลายในการออกแบบที่ดูแล้วเกมมิ่งจ๋ามากๆ ถ้าเกิดจะลองเทียบจาก ROG Phone 1 2 และ 3 นะครับ ที่เป็นการเน้นโทนสีดำหรือตัวของ ROG Phone 5 6 7 นะครับ ที่มีการปรับโทนสีมาเน้นสีขาว พร้อมลวดลายและการออกแบบที่ดูแล้วมีความเป็นไฮเทคหรือว่าความเป็นเกมมิ่งมากๆครับ แต่รอบนี้ครับ ROG Phone 8 Pro เน้นความเรียบหรูสวยงามครับสามารถหยิบจับไปใช้ตอนไหนก็ได้ และมีเรื่องของกล้องด้วยนะครับผมที่แฟนๆ ROG เนี่ยหลายคนก็ request อยากให้กล้องมันสามารถใช้งานได้ครบๆ เพราะว่าก่อนหน้านี้ทุกรุ่นเนี่ยมันจะขาดตัวเลนส์ telephoto มีแค่ตัวกล้องหลักกับ ultra wide หรืออาจจะมี macro มาแจมบ้าง แต่ครั้งนี้ครับทาง ASUS ก็จัดเต็มให้เลย อัปเกรดชุดกล้องใหม่หมดนะครับ ได้กล้องหลักเซ็นเซอร์ดีความละเอียดสูง 50 ล้านพิกเซล มีกล้อง ultra wide และก็ยังมีกล้อง telephoto พร้อมกับระบบ Stabilization นะครับแบบเดียวกับ gimbal มาให้ด้วย บอกตามตรงว่าตอนแรกที่ผมได้เห็นเครื่องแล้วลองหยิบขึ้นมาครับเฮ้ยเซอร์ไพรส์มากมันดูหล่อดูเท่ดูมินิมอลมากขึ้นนะครับผมแต่ อันเนี้ยผมก็เห็นเหมือนกันว่าในบรรดาคอมเมนต์ของคนที่เห็นภาพหลุดตัวเครื่องครั้งแรกหลายๆคนก็บอกว่าโอ้โหหมดยุคของ ROG Phone แล้วนี่มันอะไรเนี่ยมันคือสมาร์ทโฟนเครื่องหนึ่งหรือเปล่าเป็นแค่ flagship ธรรมดาซึ่งก็ไม่แปลกครับผมที่อาจจะมีบรรดาเกมเมอร์หรือว่าคนที่ชอบเกมมิ่งสมาร์ทโฟนบางกลุ่มเนี่ยมองว่าเฮ้ยอยากได้ความฉูดฉาดความเท่หรือความแหวกแนวของเกมมิ่งสมาร์ทโฟนนะครับแต่ก็มีอีกกลุ่มหนึ่งเช่นเดียวกันเหมือนกับผมนี่แหละอีกคนหนึ่งที่เฮ้ยอยากได้มือถือที่สเปคแรงเล่นเกมได้ดีนะครับแต่ก็ยังต้องการดีไซน์ที่มันดูเรียบหรูแล้วก็เหมือนกับสมาร์ทโฟนแค่เครื่องหนึ่งนะครับและ ROG Phone 8 Pro นะครับก็ถือว่าตอบโจทย์ในเรื่องนี้มากๆอย่างแรกนอกจากการแบ่งดีไซน์ครับก็คือขนาดตัวเครื่องเฮ้ยไซส์ตัวเครื่องมันเล็กลงนะครับเพราะขอบหน้าจอหายไปเรียกว่ายังได้หน้าจอที่ขนาดใหญ่ 6.78 นิ้วเหมือนเดิมโดย panel ก็เป็น AMOLED E6 นะครับผมรองรับ Adaptive Refresh Rate ตั้งแต่ 1 Hz ถึง 120 Hz ครับ และก็ยังสามารถปรับสูงสุดไปที่ 165 Hz ได้ด้วย Peak Brightness นะครับสูงสุดที่ 2,500 nit แล้วก็ยังมีเรื่องของความบางที่มันบางลงจากเดิมเป็นมิลเลยนะครับผมทำให้เราจับถือนะครับให้มันดูสบายมือมากกว่าเดิมไม่รู้สึกว่ามันหนักหรือมันใหญ่หนาจนเต็มมือเหมือนรุ่นก่อนๆจากรุ่นเดิมที่มีความอวบอ้วนของตัวเครื่องครับถึง 10.49 มิลลิเมตรตอนนี้บางเหลือแค่ 8.9 มิลลิเมตรเท่านั้นเอง แม้ว่าตัวเครื่องจะมีขนาดเล็กลงนะครับผมแต่ว่าโครงสร้างการออกแบบภายในนะครับยังคงเรื่องของความแรงประสิทธิภาพของการเล่นเกมไว้อย่างครบถ้วนครับ Snapdragon 8 Gen 3 ตัวท็อปสุดมาพร้อมกับสเปคที่อัดแรมมาให้สูงสุดถึง 24 GB ที่เป็น physical ทั้งหมดนะครับผมไม่ต้องมาเปิดแบบเป็น Virtual RAM เพิ่มเติมไม่เลยอันนี้คือตัวท็อปสุดของ ROG Phone 8 Pro มาพร้อมกับแรม 24 GB และก็หน่วยความจำ1 TB ซึ่งความแตกต่างของ ROG Phone จาก gaming สมาร์ทโฟนทั่วไปครับผมก็คือตัว Armoury Crate นี่แหละที่เราสามารถจะเลือกปรับแต่งนะครับการเล่นเกมหรือว่าพวกฟังก์ชันฟีเจอร์ต่างๆได้อย่างใน PUBG ครับก็จะมีการเซตค่าของตัว Air Trigger มาให้แล้วเราแค่มาเลือกโหลดว่าต้องการใช้รูปแบบไหนหรือปรับแต่งเพิ่มเติมจากหน้าจอก่อนเข้าเกมก็ได้มีพวกชุด Key Mapping ที่เราสามารถจะสร้างเพิ่มเติมได้นะครับรวมถึงมาโครด้วยแต่ด้วยความที่ ROG Phone 8 Pro นะครับมันเป็นจอแบบไม่มีขอบ ก็เลยต้องมีการเพิ่ม Display Area เข้ามาเราสามารถเลือกปรับได้ 3 รูปแบบครับในโหมด Default ก็จะเป็นการใช้พื้นที่เต็มหน้าจอเลยหรือจะเป็นโหมด Shift ที่เลื่อนหน้าจอออกมาหลบรูกล้องแต่ว่าไอ้โหมด Shift เนี่ยคนคงไม่ค่อยเลือกเปิดเท่าไหร่หรอกแต่จะเลือกเป็นโหมด Center แทนเผื่อใครที่เล่นเกมลักษณะเหมือนกับว่าต้องควบคุมตลอดเวลาแล้วกลัวว่าส่วนของมือจะไปโดนหน้าจอแล้วเหมือนกับเป็นการแตะหรือว่าสัมผัสนะครับก็เลือกตัวโหมด Center ได้ก็คือจะมีการเว้นส่วนของขอบจอซ้ายขวาเอาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้อุ้งมือหรือว่ามือไปโดนหรือถ้าเป็น Genshin Impact นะครับก็จะมีพวก Air Trigger นะครับที่มีคนตั้งค่าเป็น preset เอาไว้ให้โหลดมาเปิดใช้งานได้ด้วยเราสามารถทำ Key Mapping เองได้และที่ผมเซอร์ไพรส์คือมีคนทำมาโครไว้ด้วยครับ เนี่ยครับถ้าเกิดเรามีตัวละครตามเซตของ Vaporize เนี่ยก็สามารถจะเลือกใช้ macro ตัวนี้ได้เลย แล้วก็ยังมีตัว macro ที่เอาไว้ปล่อย ulti ต่อเนื่องด้วย ซึ่งการตั้งค่าปลีกย่อยนะครับ เราสามารถจะเลือกเปิดปิดในระหว่างการเล่นเกมได้นะครับด้วยการสไลด์มุมของจอลงมา ก็จะมีส่งตัว Panel X Mode ขึ้นมาให้เลือกนะครับ โดยเราสามารถจะเปิดตัวมอนิเตอร์นะครับ เพื่อเช็คว่าเฮ้ยตอนนี้ CPU ความร้อนอุณหภูมิเป็นยังไงบ้างทำงานหนักเกินไปหรือเปล่า เรื่องของ frame rate ครับระหว่างเล่นเนี่ย frame rate เป็นยังไงโดยเฉลี่ย หรือจะเลือกเปิดปิดพวกฟังก์ชันอย่าง Air Trigger นะครับระบบสั่นระหว่างการเล่น แล้วก็พวกการแจ้งเตือนต่างๆ ได้จาก shortcut เหล่านี้เลยนะครับ ตัวเครื่องครับยังรองรับ Ray Tracing ด้วยในการแสดงผลเรื่องของแสงและเงาให้ดูสมจริงมากขึ้นนะครับ แต่ว่าตัวเกมในฝั่ง Android เนี่ยอาจจะยังไม่มี choice ให้เลือกเยอะมากนัก ส่วนใครที่อยากเล่นเกมนะครับที่ได้ refresh rate ระดับ 165 Hz 120 Hz เนี่ย อันนี้สามารถจะเลื่อนดูได้นะครับที่ส่วนของตัวฟีเจอร์นะครับ ซึ่งจะมีlist รายชื่อเกมนะครับที่รองรับเรื่องของ refresh rate ระดับสูงนะครับให้เลือกโหลดมาเล่นได้เลย 165 120 นะครับเนี่ย หรือว่าเป็นตัว ROG Selected นะครับ ซึ่งด้วยสเปคตรงนี้นะครับผมจากที่ลอง test มา ไม่ว่าจะเป็น ROV Genshin Impact หรือ PUBG นะครับ สามารถเลือกเปิดกราฟิกระดับสูง frame rate สูงได้สบายๆครับ ส่วน PUBG นะครับ อันนี้ก็ถ้าเกิดต้องการภาพกราฟิกสวยๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าตัวเกมมัน limit เอาไว้เหมือนกันว่าถ้ากราฟิกสูงมากๆ อาจจะปรับได้ไม่ถึงระดับ 90 เฮิร์ตซ์นะครับ ถ้าเกิดอยากจะเล่น 90 เฮิร์ตซ์ต้องปรับกราฟิกลงมาที่ระดับ low ครับ อย่าง Genshin Impact นะครับ จากที่ลองเปิดกราฟิกแล้วก็ frame rate ที่ 60 นะครับ อันนี้คือสามารถจะเล่นได้แบบลื่นๆ 60 เฟรมต่อเนื่องเลย แล้วก็สามารถจะเลือกอัดหน้าจอบันทึกไปพร้อมกัน frame rate ก็ไม่มีอาการหล่นหรือกระตุกเลยครับเรียกว่าไม่ต้องหยิบตัวของ Aero Active Cooler มาใช้งานเลย แต่ในเมื่อพูดถึงแล้วนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่า Aero Active Cooler ตัวใหม่นั้นมีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับ ก็คืออย่างแรก มันดูบางลงไม่หนาเหมือนตัวก่อน แต่เอาจริงก็ถือว่าหนาอยู่นะสำหรับการแปะเพื่อใช้งานหรือว่าเล่นเกมนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือรอบนี้ ROG Phone 8 Pro นะครับ มาพร้อมกับมาตรฐาน IP rating 68 แล้วนะครับ ที่หลายๆคนบ่นว่าโอ้เป็นมือถือเกมมิ่งแต่มันขาด IP rating ไปบางทีก็กลัวว่าน้ำฝุ่นจะเข้านะครับ รอบนี้ก็เลยจัดมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีช่องระบายอากาศแล้ว แต่ว่าตัว Aeroactive Cooler นะครับยังช่วยคุมอุณหภูมิให้กับเจ้า ROG Phone 8 Pro ได้แบบสบายๆครับ เพราะมีการปรับปรุงใหม่นะครับผมทั้งตัว graphite sheet ประกบหน้าหลังนะครับ มีboron nitride ในการช่วยระบายความร้อน มี Rapid Cooling Conductor ในการดึงอุณหภูมิออกมาจากพวก chipset นะครับ ซึ่งก็ยังวางตำแหน่งไว้ที่บริเวณแกนกลางของตัวเครื่องเหมือนเดิม ให้เมื่อประกบกับตัวของ Aeroactive Cooler แล้วเนี่ยมันดึงอุณหภูมิจากตัวเครื่องได้เร็วขึ้น โดยที่ยังมีปุ่มไม่ใช้งานนะครับ LR อยู่ 2 ปุ่มนะครับ แล้วก็ยังสามารถใช้เป็นขาตั้ง เผื่อต้องการจะเอาไว้ตั้งตอนเล่นเกมหรือว่าดูหนังฟังเพลงก็ได้ โดยตัวพัดลมครับก็จะมีการใช้ไฟจากตัวเครื่องเหมือนเดิมนะครับ ด้วยการใช้พอร์ต Type C นี่เสียบเข้าที่กับพอร์ตด้านข้างของตัว ROG Phone 8 Pro นะครับ แล้วก็จะมีพอร์ตเชื่อมต่อด้านล่าง สำหรับการเชื่อมต่อกับ Type C เพื่อชาร์จแบตเตอรี่หรือเสียบไฟกันอะไรก็ตาม แล้วก็ส่วนตัวหูฟัง 3.5 ด้วย โดยพอร์ต USB Type C นะครับก็ยังมีใช้งาน 2 พอร์ตเหมือนเดิมครับ คือบริเวณด้านข้างของตัวเครื่อง แล้วก็ด้านล่างครับผม แต่ตำแหน่งที่มีความเปลี่ยนแปลงก็คือลำโพงครับ จากเดิมที่ ROG Phone รุ่นก่อนๆนะครับ มีลำโพงที่เป็น front facing คู่แบบนี้ รอบนี้พอขอบล่างหายไปแล้วอ่ะต้องขยับลำโพงมาไว้ที่ด้านล่างตัวเครื่องตรงนี้แทนนะครับ แต่จากที่ลองฟังนะครับตอนที่เล่นเกมหรือว่าดูหนังครับเรื่องของมิติเสียงนะครับความกระหึ่มยังคงเดิมเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการพวก Spatial Sound ครับอันนี้ก็มี Direct Virtual ที่เข้ามาช่วยเสริมในการใช้หูฟังด้วย มาถึงเรื่องของแบตเตอรี่กันบ้างครับ อันนี้ก็อาจจะมีการขยับสเปคลงมาเล็กน้อยนะครับ จาก 6,000 มิลลิแอมเหลือที่ 5,500 มิลลิแอมเพราะว่าดีไซน์ตัวเครื่องที่มัน slim เล็กลงกว่าเดิมนั่นเอง แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของประสิทธิภาพในการเล่นเกม การใช้งานเนี่ย ต้องบอกว่ายังสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องยาวนานไม่แพ้ ROG Phone รุ่นก่อนๆที่แบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมครับ ส่วนหนึ่งมาจากตัวชิป Snapdragon 8 Gen 3 นะครับที่กินไฟน้อยลงนั่นเอง โดยตัวเครื่องยังมาพร้อมกับระบบ Hyper Charge ของ ROG นะครับที่ 65 วัตต์ สามารถใช้แบตเตอรี่จาก 0 ถึง 100%ได้ภายในเวลาเพียงแค่ 39 นาทีเท่านั้น และก็ยังมีระบบชาร์จไร้สายครับที่หลายคนก็request อยากได้กันมาด้วยนะครับผม โดยตัว ROG Phone 8 Pro เนี่ยรองรับ Qi Wireless 1.3 ครับ รับกระแสไฟในการชาร์จแบบไร้สายสูงสุดที่ 15 วัตต์ เขาเนี่ยมาดูความเปลี่ยนแปลงเรื่องของกล้องกันบ้าง ที่อัปเกรดขึ้นมา โดยต้องบอกว่าใครที่เคยเป็นแฟนของ Zenfone นะครับที่ภาพสีสดสวยงาม คม รอบนี้ครับ ROG Phone 8 Pro นะครับจัดชุดกล้องมาทั้งหมด 3 ตัว กล้องหลักได้เซ็นเซอร์ Sony IMX 890 นะครับความละเอียด 50 ล้านพิกเซล กล้อง Ultra Wide 13 ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็เป็น Freeform Lens ด้วยทำให้เวลาถ่ายภาพเนี่ยขอบไม่เบี้ยว ส่วนตัวกล้องซูม telephoto นะครับเป็น Optical 3 เท่า ความละเอียด 32 ล้านพิกเซลครับ ส่วนเรื่องของระบบกันสั่นนะครับ ตัวกล้องหลักจะเป็นแบบ 6 แกน Hybrid Gimbal และตัวกล้อง telephoto ก็จะมีระบบ OIS มาให้ด้วย ซึ่งคุณภาพที่ได้นะครับ ทั้งการถ่ายภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอเนี่ยยังคง signature ของทาง ASUS เอาไว้ สีสันความคมชัด sharpness นะครับมาเต็มๆ แล้วก็พอมีตัวของระบบกันสั่นที่เข้ามาเสริมนะครับทำให้รอบนี้ ROG Phone ถ่ายวิดีโอได้แบบสบายๆ จะไปเดิน vlog จะไปเดินถ่ายคลิปอะไรแบบนี้ ก็สามารถจบได้ด้วย gaming smartphone ที่รอบนี้อัปเกรดมาให้ดูกับเป็น premium flagship ตัวนี้เลยครับ ซึ่งในการถ่ายภาพนิ่งนะครับระยะซูม optical 3 เท่า แล้วก็ซูมไกลสุดอยู่ที่ 30 เท่านะครับ ส่วนการถ่ายวิดีโอนะครับรองรับสูงสุดที่ 8K 24 เฟรม หรือถ้าเกิดอยากได้frame rate สูงหน่อยภาพลื่นๆ ก็สามารถเลือกที่ 4K 60 เฟรมได้ ส่วนกล้องหน้าเซลฟี่นะครับความละเอียด 32 ล้านพิกเซลนะครับมาพร้อมกับเลนส์วายที่สามารถถ่ายภาพเซลฟี่ได้กว้างขึ้น หรือถ่ายแบบ wefie พร้อมกับเพื่อนๆก็ได้ แต่แอบเซ็งที่ตัวกล้องหน้านะครับกลับมีสเปคของการถ่ายวิดีโอที่ Full HD 30 เฟรมเท่านั้นครับ คือจริงๆตัวฮาร์ดแวร์น่าจะถ่ายได้ดีกว่านี้ ไม่รู้ว่าจะมีการอัปเดตซอฟต์แวร์มาเพิ่มความละเอียดหรือ frame rate ให้กับตัวกล้องหน้าของ ROG Phone 8 Pro หรือเปล่า ส่วนอุปกรณ์ที่แถมมาให้นะครับ ROG Phone 8 Pro ก็ยังจัดของมาให้ครบเซตเหมือนเดิมนะครับ โดยตัวที่เป็นรุ่น Edition เนี่ยจะได้ในส่วนของตัว Aero Active Cooler X มาด้วยนะครับ และก็ตัวกล่องเนี่ยก็ยังคงเรื่องของดีไซน์ความเท่จัดเต็มเอาไว้เหมือนเดิม แต่ตอนจะ unbox แกะกล่องบอกเลยว่ามันซับซ้อนมากครับ งงงวยสุดๆ คือตอนแรกเรามองว่าเฮ้ยมันน่าจะแบบเลื่อนดึงออกมาอย่างนี้ใช่ไหมแต่ทำเงี้ยคือพังแน่ครับ เขาจะมีตัวลิ้นให้เราดึงออกมาด้านล่างแบบนี้ปึ๊บแล้วก็เปิดฝาด้านบนออกมาว้านี่ครับ ก็จะมีตัวเครื่องวางอยู่ โดยจะมีลิ้นชักด้านบนนะครับ ตรงนี้ที่เราต้องเปิดออกมาปึ๊บแล้วก็จะมีซองนะครับสำหรับใส่ตัว Aero Active Cooler นะครับ แล้วก็นี่เป็นพัดลม Aero Active Cooler X สาย USB-C แล้วก็หัวชาร์จ Hyper Charge ของ ROG ครับ 65 วัตต์ ลิ้นชักด้านล่างตัวนี้ครับ ดึงออกมาก็จะมีเคสแถมให้นะครับ แต่ก็จะเป็นเคสแบบแนวนูดหน่อยนึงนะครับ อาจจะไม่ได้ปกป้องตัวเครื่องมากนัก เป็นพื้นที่ไว้เผื่อใช้งานตัวของ Wireless Charge แล้วก็ประกบกับตัว Aero Active Cooler ในการระบายความร้อน โดยที่ตัวกล่องนะครับยังคงมีลูกเล่นหรือว่ากิมมิคนะครับตอนที่เรา unbox มาเป็นครั้งแรกเช่นเคยนะครับ โดยจะเป็นการสอนเรื่องของฟังก์ชันฟีเจอร์ รูปแบบการใช้งานของตัว ROG Phone 8 Pro ครับ ตัวไฟ LED ด้านหลังครับ เราเรียกว่า Anime Vision ซึ่งเราสามารถจะเลือกปรับตั้งค่านะครับ ให้มันแสดง Animation ระหว่างการฟังเพลง ก็จะเป็นเหมือนกับ wave นะครับให้ดูว่าตอนเล่นเพลงอยู่ หรือว่าตอนเล่นเกม ตอนเปิดหน้าจอ สามารถเลือกตั้งค่าได้หลากหลายมากๆครับ แล้วก็ยังสามารถจะ custom นะครับ เอาไฟล์ GIF มาใช้งานได้ด้วย แต่การที่เราจะ Import ไฟล์ GIF มาใช้งานบน Anime Vision ผมรู้สึกว่ามันน่าจะง่ายกว่านี้ เพราะว่าจากที่ลอง test มาเราไม่สามารถจะไปโหลด GIF จากในตัวเครื่องนะ แล้วก็มาขอเปิดใช้งานด้านหลังได้เลย ต้องมีการไปปรับแก้ไซส์ปรับเรื่องของสีสันนะครับในคอมก่อน ก็คือต้องเป็นขนาด 254 คูณ 128 พิกเซลนะครับ ถึงจะสามารถแสดงผลที่ตัวของ Anime Vision ได้ ต้องบอกว่าตัวเนี้ยมันคือตัว Ultimate ที่มีของมาครบเซต มีส่วนของตัว Aero Active Cooler X มาให้ใช้ด้วยใช่ไหมซึ่งก็จะเป็นสเปคตัว RAM 24 ROM 1 TB นะครับสำหรับตัวของ 8 Pro ส่วน ROG Phone 8 นะครับ อันเนี้ยน่าจะเป็นรุ่นที่ถ้าเกิดใครเป็นสายเกมเมอร์และอยากได้ไฟ RGB นะครับ ก็อาจจะมาเลือก ROG Phone 8 แทนได้นะครับ แต่เรื่องของดีไซน์ก็มีการปรับให้มินิมอลลงเหมือนกันนะครับ เส้นสายลายเส้นก็ลดความยุ่งเหยิงลงไป ฝั่งตัว 8 Pro นะครับจะเป็น Anime Vision แต่ว่าตัวของ ROG Phone 8 ก็จะเป็นแค่การเปิดไฟ RGB ที่บริเวณฝาหลังเท่านั้น โดย sizing ตัวเครื่องนะครับ ต้องบอกว่า เป๊ะๆเลยครับ ขนาดเท่ากันสเปคเหมือนกันหมดทั้งเรื่องของหน้าจอชิปเซ็ตอาจแตกต่างแค่เรื่องของตัวแรมครับที่ไม่เท่ากัน แล้วก็จะมีเรื่องของชุดกล้องครับผมที่ ROG Phone 8 เนี่ยได้ 3 กล้องเหมือนกันก็จริง แต่ว่าจะเป็นกล้องหลัก Ultra Wide แล้วก็อีกตัวหนึ่งไม่ใช่ telephoto แต่เป็นกล้อง macro นะครับ ซึ่งในส่วนของฟังก์ชันฟีเจอร์นะครับในการเล่นเกมต้องบอกว่าประสิทธิภาพนั้น ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าตัวของ ROG Phone 8 Pro เลยเพราะว่าสเปคเดียวกันหมด โครงสร้างภายในการออกแบบระบายความร้อน ตัวแบตเตอรี่ความจุชาร์จไวเท่ากันนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปสเปคของ ROG Phone 8 แล้วก็ 8 Pro กันนะครับ หน้าจอ 6.78 นิ้วเท่ากันทั้งคู่นะครับ เป็น AMOLED E6 ครับ refresh rate สูงสุด 165 Hz ROG Phone 8 จะมาพร้อมกับ RAM 12 นะครับ ถ้าเป็น ROG Phone 8 Pro จะมีทั้ง RAM 16 แล้วก็ RAM 24 ในรุ่น Edition โดยความจำ ROG Phone 8 นะครับอยู่ที่ 256 GB ถ้าเป็น 8 Pro ก็จะมี 512 GB แล้วก็1 TB ให้เลือก ชุดกล้องหลัง 3 ตัวนะครับ ROG Phone 8 จะเป็นกล้องหลัก 50 ล้านพิกเซล Ultra Wide 13 ล้าน แล้วก็กล้อง macro แต่ถ้าเป็น ROG Phone 8 Pro นะครับถูกแทนที่กล้อง macro ด้วยกล้อง telephoto Optical Zoom 3 เท่า 32 ล้านพิกเซล ทั้งคู่มาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ 5,500 มิลลิแอมป์เท่ากันนะครับผมรองรับระบบ Hyper Charge 65 วัตต์ รองรับ Wireless Charge 1.3 ด้วยที่ 15 วัตต์ แล้วก็มาพร้อมกับมาตรฐาน IP Rating 68 การมาของ ROG Phone 8 Series ในครั้งนี้นะครับ บอกเลยว่าด้วยความที่มีการปรับดีไซน์ใหม่ ให้ดูมีความเรียบหรูเป็นพรีเมียม flagship สมาร์ทโฟนมากขึ้นครับ ไม่ดูเกมมิ่งจ๋าขนาดนั้นทำให้ตัว ROG Phone 8 Pro น่าสนใจมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของชุดกล้องที่ได้มาแบบจัดเต็มมีเลนส์ครบด้วยนะครับ ส่วนเรื่องของราคานะครับ อันนี้ใครสนใจอยากจะจองกัน ROG Phone 8 นะครับ จะมี 2 สีคือ Phantom Black กับ Storm Grey ความจุ 12/256 ราคา 29,990 บาท ส่วน ROG Phone 8 Pro นะครับ จะมีสีดำ Phantom Black อย่างเดียวนะครับ RAM 16 ROM 512 ราคา 37,990 บาท อยากได้ของครบจัด ROG Phone 8 Pro Edition ไปเลย ตัวนี้ RAM จัดมาจุกๆ 24 GB หน่วยความจำ1 TB มากับสี Phantom Black แล้วก็แถมตัว Aeroactive Cooler X มาให้ด้วยนะครับ ราคาอยู่ที่ 47,990 บาท ส่วนใครที่ใช้ AIS นะครับผมยังมีราคาพิเศษนะครับเมื่อซื้อเครื่องพร้อมกับแพ็กเกจรายเดือนด้วยนะครับ ซึ่งในรอบนี้นะครับทาง ROG กับ ASUS ก็ได้ออกโปรโมชั่นนะครับ Early Bird ด้วยเอาเครื่องเก่ามาแลกนะครับ และจะได้ส่วนลดเพิ่มอีก 3,000 บาทจากราคาประเมิน อย่างที่ 2 คือจะได้รับของแถมนะครับเป็น Devil Case for ROG Phone แล้วก็ Glass Screen Protector ครับหรือกระจกกันรอยของ ROG Phone และต่อที่ 3 จะได้เป็นกระเป๋า ROG Slash Sling Bag 2.0 นะครับอันนี้คือถ้าเกิดใครซื้อแล้วมาลงทะเบียนครับรับตัวกระเป๋าไปได้เลย ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่อง ดรอยแซน ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับ วันนี้ผมพัดและทีมงานลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ ชอบอันไหนมากกว่ากัน 8 หรือ 8 Pro อ้าว8 Pro 8 Pro ทุกคนเลยอะราคามันก็ Pro ด้วยนะ